สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro จ้า เปิดไพ่ทายดวงคนราศีเมถุนลัคนาเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 วันนี้อากาศดีอากาศเย็นๆนะแต่ยังไม่นอนวันนี้ขอมาเปิดไพ่ทายดวงรายเดือนสำหรับคนเมถุนลัคนาเมถุนก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากคนราศีเมถุนเนาะ คนใหม่คนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ Somma Taro ด้วย ส่วนใครที่ติดตามกันเป็นประจำ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ส่งต่อพลังบวก ส่งต่อกำลังใจให้ส้มมะด้วย เดี๋ยววันที่จะแปะไว้ให้ด้านหน้าคลิปนะคะ ใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย หรือถ้าใครผูกลัคนาแล้วอยู่ลัคนาเมถุนก็ดูได้ ฟังประกอบกันทั้งสองแบบ ทั้งแบบลัคนาก็ดีทั้งราศีก็ดีในกรณีที่ลัคนากับราศีของคุณไม่ตรงกัน ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ จนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัว ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์นะ ราคาเริ่มต้น 59 บาทนะคะ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ รายละเอียดมีให้ในแชทนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันราคาประหยัด 3 คำถาม 59 บาท หรือถ้าจะดูดวงเรื่องของความรัก 3 คำถาม 99 บาทยินดีให้บริการเนาะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งสำหรับคนราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะ แต่ก็จะต้องบอกอย่างหนึ่งว่า เดือนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการโยกย้าย เพราะว่า The Temperance เนี่ยมากับ The Fool มากับ 8 ถ้วย ยังไงต้องมีเรื่องของการเดินทาง ถ้าไม่เดินทางใกล้ไม่เดินทางไกล ก็ต้องเป็นการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยย้ายร้าน เปลี่ยนที่ทำงาน มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์โยกย้ายเข้ามา ใครที่รอคอยลงทุนรอคอยอะไรบางอย่างอยู่จะได้รับข่าวดี อัศวินขี่ม้าขาวถือถ้วยหมายถึงการเจรจาที่เป็นประโยชน์หรือการได้รับผลประโยชน์การพูดการตกลงเพศหญิงเพศชายใดๆก็ดีนำผลประโยชน์นำเรื่องราวที่ดีหรือนำสิ่งที่ดีมาให้คุณ The Judgment สิ่งที่พันธนาการสิ่งที่ผูกมัดคุณไว้อะไรก็ตามที่อึดอัดคับข้องใจอะไรที่มันสะดุดติดขัดมาก่อนหน้านี้มันจะเคลียร์ได้มันจะจบได้แต่ความหมายของการเคลียร์ความหมายของการจบมันก็มี2รูปแบบนะจบดีกับจบไม่ดีเพราะมันมี5ดาบ 5ดาบถ้าในกรณีที่จบไม่ดีจบไม่ดีก็คือตายไม่เผาผีกันแช่งชักหักกระดูกกันหรือมีเรื่องปัญหาความขัดแย้งหรือมีความทะเลาะเบาะแว้งปากเสียงกันเกิดขึ้นดังนั้น ให้ระมัดระวัง คือ 5 ดาบเนี่ยหมายถึงการยอมหักไม่ยอมงอ หาจุดกึ่งกลางไม่ได้ คุณไม่ยอมเขา เขาไม่ยอมคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน จะเป็นเรื่องความรัก หรือเป็นเรื่องการเงินอะไรใดๆก็ตาม ถ้าเจรจาได้ให้เจรจา แต่ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้คำแนะนำ อันนี้ก็ถือว่าดี ดวงเนี่ยค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าไพ่สังฆราชหมายถึงผู้รู้ หมายถึงกูรู หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายคนมีอำนาจหรือครูบาอาจารย์คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือตลอด ช่วงนี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก ทำอะไรมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ มีคนให้คำแนะนำ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่แล้ว ขอแค่ The Judgment เนี่ยจงยึดมั่นในคุณงามความดี คนทำดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดกับตัวคุณแน่นอน อย่างที่บอก The Fool คือมนุษย์เจ้าสำราญ ใครติดหนี้ติดสินอะไรยังไงตรงไหนมีเกณฑ์จะหมดหนี้หมดสิน ใครมีเรื่องฟ้องร้องคดีความ มีเกณฑ์จะได้รับอิสระได้รับการปลดปล่อย หรือจะได้รับคดีความ อะไรก็ตามที่มันสะดุดติดขัด The Fool มันหมายถึงไพ่เบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์คุณจะได้รับอิสรภาพในทุกๆเรื่อง การงานถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายสาขา ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานย้ายโต๊ะทำงาน หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสลับสับเปลี่ยนภายในองค์กร หรือถ้าใครไม่ทะเลาะมีปัญหาหรือด่ากันจนถึงขั้นต้องลาออกงานน่ะ มันก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไปในทิศทางที่ดี บางคนได้ย้ายงานกลับมาอยู่ใกล้บ้านกลับมาอยู่ใกล้ครอบครัว หรือบางคนมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่าลาออกจากงานประจำแล้วมาทำอาชีพอิสระ หรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของติวเตอร์สอนพิเศษงานที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ หรือใครรอคอยการสอบข้าราชการประกาศผลสอบออกมาสำเร็จ หรือใครไปสมัครงานไว้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย และอาจจะได้ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล ผลสอบหรือสิ่งที่คุณรอคอยออกมาเป็นข่าวดี ใครที่รอคอยเดี๋ยวจะได้ประกาศผลละ รอฟังข่าวดีได้เลย กับอีกอันนึงการเปลี่ยนแปลงในที่นี้เนี่ย ส้มมะจะหมายถึงเรื่องของการเดินทางค้นหาตามความฝัน คุณบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเซ็งกับสิ่งที่เป็นอยู่งานที่ทำอยู่ รู้สึกไม่ค่อยโอเค ไม่มีความสุขไม่ชอบบางคนจำเป็นต้องเดินทางค้นหาความฝันถามตัวเองว่าคุณอยากทำอะไร อะไรคืออาชีพในฝัน อะไรคืองานในฝัน อยากทำอะไร อยากทำแบบไหน ทำได้เลย เป็นการเดินทางตามความฝัน ราชาไม้เท้า คุณเป็นคนรักอิสระ คุณเป็นคนที่ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ ได้คิด ได้ตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจแน่วแน่ ตัดสินใจดีแล้ว ลุยเลยเดินทางตามฝัน ส่วนงานในวงการบันเทิง พิธีกรนายแบบนางแบบช่างแต่งหน้าคอสตูมทำผมผู้กำกับต่างๆ งานในวงการบันเทิงวงการมายาทั้งหลายส่งผลดี หรืองานที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ข้าราชการก็ส่งผลดี นายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินที่ดินต่างๆก็ค่อนข้างที่จะดี ดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ดี ขออย่างเดียวอย่าทะเลาะกับใคร ส่วนพฤติกรรมบางอย่างที่มันน่าเอื่อมระอา ไม่ว่าคนรอบข้าง พฤติกรรมย่ำแย่มาก เอื่อมมากก็อย่าไปยุ่งกับเขาเยอะ หรือตัวเราเองเนี่ยที่บางครั้งก็อาจจะงี่เง่าและเอาแต่ใจบ้าง เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปแล้วคนรอบข้างเขาเอื่อมระอาเรา อันนี้เราก็ต้องปรับนิดนึงแค่นั้นนะ ส่วนในเรื่องของการเงินใครรอคอยลงทุนเพิ่มเติมช่วงนี้ ศึกษาหาความรู้ถามกูรูให้ดีเจ้าของธุรกิจกิจการ อยากจะลงทุนเพิ่มจริงๆแล้วลงทุนเพิ่มทำได้ ไม่มีปัญหา 10 เหรียญหลายคนมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินที่ดิน วางแผนซื้อบ้านซื้อรถ รอกู้บ้าน รอกู้รถ หรือรีไฟแนนซ์หรืออะไรต่างๆ เงินก้อนได้สำเร็จ ทรัพย์สินที่ดินบ้านรถ หรือบางคนจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนในครอบครัวหรือมรดก บางคนมีเกณฑ์ได้รับมรดก หรือพวกคนที่รอคอยส่วนแบ่ง งานนายหน้าค้าขายต่างๆ ซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ย กินส่วนแบ่งกินคอมมิชชั่นมีเกณฑ์จะได้เงินตกเบิกนะ แต่รายจ่ายของคุณก็ยังเยอะอยู่ ช่วงเนี้ยเงินได้มาง่ายแต่ก็หมดง่าย เงินได้มาไวหมดไว ดังนั้นวางแผนทางการเงินให้ดี คนราศีเมถุนรอคอยเซ้งร้านรอคอยอะไรก็ตามได้หมดนะ แต่เงินมาง่ายไปง่าย เงินมาไวไปไว อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย หรืออย่าสนองกิเลสตัณหาตัวเองมากเกินไป รู้จักวางแผนการใช้เงินด้วย อย่างน้อยเนี่ยคิดหน้าคิดหลังก่อนจะใช้จะจ่ายอะไร อันนี้คือสิ่งที่ดี ส่วนในเรื่องของโชคลาภอันนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำช่วงนี้อย่าโลภมากอย่าลาภหาย เอาแค่สนุกสนานหอมปากหอมคอก็พอแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงเนี่ยพยายามทำบุญบริจาคโลงศพ หรือทำบุญที่เกี่ยวกับศพไร้ญาติสัมภเวสีผีไม่มีญาติ หรือบางคนที่ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง ส้มมะแนะนำให้แก้เคล็ดเสริมดวงด้วยการบริจาคโลหิตนะคะ การบริจาคโลหิตเอาเลือดออกหน่อยนะ มันจะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนภายในร่างกาย เพราะว่าบางท่านบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับปวดหลังปวดเอวปวดกระดูก หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดลมหน้ามืดนะ ความดันโลหิต หรือบางคนซุ่มซ่าม มันก็จะมีอาการแบบว่าเกี่ยวกับแข้งขาข้อพลิกเท้าแพง หรือบางคนมีปัญหาซุ่มซ่ามสะดุดหกล้มชนนั่นชนนี่ หรือช่วงนี้มีอาการวูบนะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงแค่นั้น โดยรวมไม่ได้มีอะไรร้ายแรง ส่วนในเรื่องของความรักใครที่รอคอยคนรักเก่ากลับมาหรืออะไรแบบเนี้ย ส้มมะอยากจะบอกนะ ถ้าเราเชื่อในเรื่องของเวรกรรม คนเราถ้ามันหมดเวรสิ้นกรรมต่อกันและกันแล้วไม่ต้องไปยื้อให้เปล่าประโยชน์นะ ส่วนคนมีคู่คนมีครอบครัวแล้วช่วงนี้เนี่ยมันจะมีความเบื่อหน่าย คนรักของคุณเนี่ยพฤติกรรมน่าเอือมละอา ปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆทำตัวน่าเบื่อทำตัวงี่เง่า หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นตัวคุณเองนะที่ทำตัวน่าเบื่อทำตัวงี่เง่า ระมัดระวังแฟนจะเบื่อแฟนจะเอือมได้ ช่วงนี้ก็ห่างกันสักพักห่างกันสักระยะหนึ่งนะ ถ้าอยู่ใกล้กันแล้วมันหงุดหงิดอารมณ์เสียหรือว่าคุยกันแล้วมันรู้สึกโอ๊ยเหนื่อย ห่างกันบ้าง ให้มีโอกาสให้มันมีเวลาได้คิดถึงกัน เขาบอกว่าบางคนอยู่ด้วยกันตลอดเวลาบางทีมันก็น่าเบื่อนะ เราก็ต้องให้อิสระกับตัวเราไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรตามใจตัวเองบ้างอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับครอบครัวของเราบ้างอยู่กับพ่อแม่บ้าง ส่วนแฟนเราก็ปล่อยให้เขาไปตามทางของเขามั่ง ไม่ต้องไปจี้ไม่ต้องไปตามติดตลอดเวลาแบบนั้น ต่างคนต่างฝ่ายต่างจะได้สบายใจนะคะ ส่วนคนโสดช่วงนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่คุณรอคอยส้มมาก็พูดไปแล้วเนาะคิดถึงคนเก่าๆเดิมๆมันไม่ได้ก่อเกิดอะไรหรอกชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ของสิ่งนี้น่ะถ้ามันไม่ใช่ของของคุณน่ะท้ายที่สุดคุณก็ต้องปล่อยไปคนโสดปล่อยตัวให้เป็นอิสระการที่เราทำตัวเป็นมนุษย์เจ้าสำราญกินไปเที่ยวไปหาความสุขใส่ตัวนะเดินทางแล้วจะดีแล้วมันจะมีคนที่ ช่วงเนี้ยตัวคุณเองสำหรับคนโสดอ่ะจะมีเสน่ห์เข้ามาแล้วเสน่ห์ในตัวคุณตรงเนี้ยมันจะทำให้ ได้เจอคนดีๆอะไรแบบเนี้ยเข้ามาแต่ช่วงนี้สำหรับเรื่องความรักคนจริงๆอ่ะคนราศีเมถุนน่ะได้คู่แก่กว่าถึงจะดีเพราะถ้าคู่ที่อายุเด็กกว่าจริงๆก็มันยังเป็นความรู้สึกที่ว่ายังไม่ได้จริงจังถึงขั้นก่อร่างสร้างอนาคตนะคบคนอายุมากกว่าแล้วจริงๆอ่ะมันจะดีหรือถ้าจะคบเด็กก็ขอเป็นเด็กที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่จริงๆอายุอาจจะน้อยกว่าเราแต่ความคิดความอ่านหรือนิสัยเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำที่ดีสำหรับเราได้คอยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์คอยให้คำแนะนำหรือว่าคอยเป็นกำลังใจให้กับเราได้แบบเนี้ยโอเคนะช่วงนี้คนราศีเมถุนเตรียมตัวรับมือให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยถ้าไม่เปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงองค์กรที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนแปลงที่พักหรือย้ายร้านมันก็จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตคุณแต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีไหมดีนะกับอีกอันหนึ่งช่วงนี้ที่จะติงกันก็คือในเรื่องของเงินเงินเนี่ยอย่าให้ใครยืมเดี๋ยวจะมาทุกข์ใจในภายหลังกับในเรื่องของการวางกระเป๋าตุ้งกระเป๋าตังมือทงมือถือของมีค่าทั้งหลายอย่าวางซีซัวสุ่มสี่สุ่มห้าหายขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นทุกข์เนื้อร้อนใจนะคะส่วนการบูชาเสริมดวงจริงๆนะบูชารัชกาลที่5ก็ได้เนาะหรือใครที่มี พระประจำวันเกิดทำบุญกับพระประจำวันเกิดใส่บาตรพระประจำวันเกิดแล้วก็ขอพรเทวดาประจำตัวสักหน่อยนอกนั้นโดยรวมถือว่าดีเนาะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนวันนี้ลาไปก่อนทุกอย่างดีเปลี่ยนแปลงเราดีเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ส้มมะด้วยสวัสดีค่ะ